ตอนยอดมะละกอออกราก ตัดมาปลูกได้ แต่ต้องปลูกให้เป็นด้วยนะครับ ถ้าปลูกไม่เป็น ตายฟรี เดี๋ยววันนี้มาสอนวิธีการปลูกครับ ปลูกมะละกอยอดตอนใหม่แบบนี้ อย่าเพิ่งแกะถุงนะครับ ค้ำหลักให้แน่นก่อน จะปลูกตรงไหนค้ำหลักไว้ก่อน แล้วค่อยแกะถุงครับแบบนี้ นี่ครับ ล็อกตำแหน่งแบบนี้เลย เชือกมัดไว้ครับ อย่าลืมครับว่ามะละกอรากเขาอ่อนนะ ถ้าแกะเลยรากอาจจะขาดนะครับ นั้นล็อกแบบนี้ไว้ก่อน รับรองครับ ปลูก100 ต้นก็ไม่มีเสียนะครับ นี่ครับแบบนี้เลย ล็อกตำแหน่ง เอามะละกอลงครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราค่อยแกะพลาสติกออกนะครับ ได้ตำแหน่งแบบนี้แล้วเราค่อยตัด นี่ครับ ง่ายๆเลย ปาดถุงออกครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ รากเราจะไม่กระทบกระเทือนเลย แม้แต่น้อยนะครับ นี่ รากยังอยู่ครบถ้วนนะครับ แล้วเราก็กลบดินได้ตามปกติ กลบดินตามปกติเลยครับ นี่ครับเรียบร้อย ทีนี้ก็รดน้ำชุ่มๆครับ หน้าร้อนเราก็ทำคูกันน้ำนิดนึงครับ แบบนี้เลยครับผม เสร็จสมบูรณ์ครับมะละกอกิ่งตอนจนถึงขั้นตอนการปลูก หลังจากที่เรารดน้ำไปเรียบร้อยนะครับ มารอดูการเจริญเติบโตครับผม เดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมต่อไปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวเอด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ